ครับสวัสดีครับวันนี้ส่งมอบรถเจ้าตัวโรโบคอป เสริมหล่อหรือว่าศัลยกรรมนะฮะตัวนี้ศัลยกรรม เป็นตัวจิก้า นี่ฮะ แต่งหน้าแต่งตาเป็นตัวนี้เลยครับ วันนี้ลูกค้าจากอำเภอ อะไรนะบัวใหญ่ บัวใหญ่เนี่ยฮะเสียใหญ่ใจดีฮะพาลูกค้ามาซื้อนี่ครับป๋าเจ้าของรถนะครับนะเจ้าของรถนี่ ลูกชายเจ้าของรถตัวจริงนะฮะมารับรถพ่ออยู่ที่ไหนนะเกาหลี บอกอยู่เกาหลีทั้งพ่อทั้งแม่เลยบอก โอ้ไปเป็น10 ปีแล้วมั้งนั่นน่ะ นี่นะครับนี่ลูกค้าจากอำเภอบัวใหญ่รับรถนะครับเจอทักทายได้ครับทีมงานเสียชื่ออะไรชื่อประยูนเนาะเสียประยูนนะฮะทีมงานนะครับ เจอทักทายได้ที่อำเภอบัวใหญ่ครับคันนี้รถจากอู่สอแสนสุขมอเตอร์เรานะครับนี่ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันเลยให้เราจัดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับนี่ ดูนะฮะก็มีนี่กันชนหน้าของจิก้าตัวใหม่นะครับ ตัวหน้าตัวใหม่นะฮะนี่ไฟ แต่งให้นะครับลูกค้าจัดเต็มเลยครับ อาจจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่เราก็พัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆนะครับก็ ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ <laughs> ก็ ฝากติชมได้ครับ นี่ครับก็จัด ให้ลูกค้าไป เสียดายไม่ได้ชุบกระทะเลสนะฮะแต่ก็ ลูกค้าเอาประมาณนี้เราก็จัดให้นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวเขียวมุกนะฮะเขียวมุกก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะสวย ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็ตัวนี้เลยครับนี่ กันหมาของอู่สอแสนสุขมอเตอร์ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าใส่รถใหญ่ นี่ครับยางก็เป็นไฟสโตนนะฮะ ตัวนี้ นี่ครับ6 เส้นดอกหลังบ้าง ดอกหน้าเป็นดอกสร้อยนะฮะ นี่ครับ สนใจติดต่อสอบถาม สั่งจองรถได้ครับนะ อู่สอแสนสุขมอเตอร์เรานะครับก็ นี่ครับจัดให้ลูกค้าไป เนี่ยพาดูด้านหลังนะครับนี่กันชงบางโคนลูกค้าสั่งเป็นตัวเลสนี่ก็จัดให้ลูกค้าไป ครับนี่ลายก็ทั่วๆไปที่เราเคยทำนะครับ ผ้าใบก็จะเป็นผ้าใบเต็มท้ายสูง 1.40 เมตรนะครับก็นี่จัด เต็มๆให้ลูกค้าไปเลยรถใหญ่นะช่วงกระบะก็ยาวอยู่ที่ประมาณไม่ประมาณนะครับ4 เมตร ตัวนี้กระบะ4 เมตรนะฮะที่จัดให้ลูกค้าสั่ง3 ไม้นะฮะ3 เมตร 1นะฮะก็ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้พอดี เราสั่งตัว36มาก็เลยไม่เข้ารูปเท่าไหร่ แต่ก็ทำสุดฝีมือแล้วนะครับอาจคันต่อไปอาจจะดีกว่านี้หน่อย อาจจะดีกว่านี้เยอะนะฮะก็ นะฮะฝาก ติชมได้ครับ ก็เราก็พยายาม ทำให้ลูกค้าให้ ดูดีที่สุดนะฮะเท่าที่เราทำได้ก็ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับตัวจิก้า เครื่อง6HK 240นะฮะตัวนี้ นะเป็นตัวนี้เป็นหัวนอกนะฮะหัวนอกเครื่องนอก คัสซีก็จะเป็นคัสซีของตัว โรโบคอปบ้านเราเนี่ยฮะก็เป็นหัวลากเราก็มาเอาหัวเครื่องเกียร์ ใส่ให้ลูกค้าไปช่วงล่างก็จะเป็นของสเปคของบ้านเราเลย นะครับนี่นะครับตัวจิก้า เครื่อง 6HK 240 แรงนะครับวันนี้ก็ ค่ำๆแล้วฮะลูกค้ามาช่วงบ่ายแล้วนะลูกค้าบอกสะดวกช่วงบ่าย ก็เลยมารับรถช่วงบ่ายนะครับเราก็เก็บรายละเอียด เพิ่มนิดหน่อยนะฮะก็ ใกล้จะเสร็จแล้วฮะก็เดี๋ยวได้เลิกออกนะฮะ ครับ นี่ครับ ตัว โรโบคอปเครื่อง24นะฮะ สนใจสอบถามได้นะครับที่อู่ส.แสนสุขมอเตอร์เรานะครับหรือสั่งจองได้นะครับ ติดต่อสอบถาม 0818778812 นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามเพจอู่ส.แสนสุขกับ YouTube ส.แสนสุขมอเตอร์เรานะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อ ติดตามรับชม คลิป เกี่ยวกับรถนะฮะของอู่เรานะฮะ ครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ